สงป่ะ
ใช่ของตาม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ปะ
นะ อะไรนะ ที่ไอจีนไง เอ้ย อันนี้ของกองสง
โอ้มีวัวด้วย
ฮะ
ที่ไหนมีวัว
อ๋อมีวัวด้วย
มีวัวด้วยอ๋อ
แล้วก็ฝั่งตรงนั้น
ใช่
ของมาสน
บางตาที่มาเอาบางตาก็มาเยอะเลย เนี่ยมีทาง
นะครับเรือที่ท่านกำลังเห็นอยู่นะครับ เป็นเรือที่ลำเลียง
น่าจะ50
ของบริจาคนะครับ ที่มาจาก
ที่นี่
จังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดใกล้เคียง
แต่เห็นแบบนี้เขียว
ที่เนื้อให้
เดี๋ยวเข้ามาในแบ่งให้ตั้มไปหน่อยนึง
ตัวเท่าไหร่ 100หรือ 150
เนี่ยให้อันนี้ให้ตรงนี้แหละไม่ได้
พี่เหรอ
ไม่รู้เลย
แบ่งให้คนอื่นหรอก
แต่
แต่นี่
100ก็มันก็เหลืออยู่เหมือนเดิม
แต่ของต้าให้ไปแล้วเดี๋ยวต้องมารวมกัน
ก็ให้คงเจ๊กไปไง คงเจ๊กเขาก็ใหญ่
ลืมไปเพราะมัน
แล้วตรงนี้เท่าไหร่
500 โลใช่ไหม
500เหลือของเขาอีก100นะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็
ก็ 400อ่ะทั้งหมดอ่ะ
ของชม50ของมาสง50ของตะไคร้50
150
150